แสงแดดยังบ่ฮอด โอ้ย แม่น น้ำแข็งเกาะเบิด <coughs> ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้ 11 โมง 7 นาทีเหรอ นี่นะ นี่แสงแดดยังบ่ฮอด คันแสงแดดฮอดมันก็ละลายเนาะ นี่นะ คืนนี้ -1 -2 องศา -1 -2 อุ้ย ต้นสตรอเบอรี่ ต้นพริก พริกนี่ทนหนาวอยู่ตัวนี้นะ ติดลบหลายๆ มื้อละ ใบมันหาก็จีมาก อุ้ย ดอกไม้ ดอกไม้เนาะ แข็งเบิดดอกไม้นี่ หัวสิไค นี่น่ะ โอ้โห นี่น่ะ ตัวนี้บ่มีแดดนี่น่ะ เบิ่งมาพี่ โอ้ย ตาย ลูกสาวก็ไอโคกๆ ตัวนี้ยังบ่ แสงแดดยังบ่ฮอดนี่น่ะ มันบังเงา <laughs> นี่น่ะ ตัวนั้นก็คือกัน ตัวใดบังเงาแล้วก็บ่ละลาย มันก็ 11 โมงแล้วเด้นี่นะ 11 โมงปลายแล้วเด้นี่ นู่นน่ะ ยังขาวจนพูนอยู่เนาะ ดาวน้อยบ่แจะได้ลูก บ่จับ หนาวลูกมันน่ะ เบิ่งน้ำค้างนี่ ก็เป็นน้ำก้น น้ำก้น ไปครับ <coughs> แดดกะจิฮ้อน